ปัญญาเกิดจากอะไรได้บ้างพื้นฐานเรื่องของปัญญาเกิดจากการละนิวรหาบุคคลต้องละนิวรหาให้ได้ปัญญาทุกประเภทจะเกิดปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญากว้ญญา,วางขวางปัญญาภัยบูนปัญญาเบาปัญญาทุกประเภทจะเกิดตามมาเมื่อละนิวรหาได้จะละนิวรหาได้นั้นต้องทำอย่างไรพระผู้มีพระภาคตรัสสอนไว้แล้ว ให้เราทำอะไรให้เราจเจริญอาณาปานสติอาณาปานสตินั้นดับอกุศลได้ทุกชนิดเปรียบเหมือนฝุ่นทุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นทุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไปโดยควรแก่ฐานะอกุศลทั้งหลายจะถูกระงับไปด้วยอาณาปานสติ ดังนั้นวิธีง่ายๆที่จะละนิวรณ์ห้าของเราคืออยู่กับลมหายใจลมหายใจเข้าออกทุกคนในศาลานี้มีลมหายใจเข้าออกกันทุกคนพระศาสดาของเราเองก็ทรงเจริญอาณาปานสติตั้งแต่ก่อนตรัสรู้จนกระทั่งตรัสรู้ดังที่พระองค์ตรัสบอกไว้ว่าครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เราย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากคืออาณาปานาสติสมาธิทำให้กายของเราไม่ลำบากตาของเราไม่ลำบากและจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานภิกขุทั้งหลายถ้าพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบาก และจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซสอาณาปานสติสมาธินี่แหละอันเธอทั้งหลายพึงกระทําไว้ในใจให้เป็นอย่างดีเห็นไหมและอาณาปานสตินั้นพระผู้มีพระภาคยังตรัสให้มีชื่อเป็นพระนามของพระองค์พระองค์เรียกอาณาปานสติ อีกอย่างว่าตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคตเรียกอานาปานสติอ,อีกอย่างว่าอริยะวิหารเครื่องอยู่ของอาริยะบุคคลเรียกอานาปานสติอีกอย่างว่าพรมวิหารเครื่องอยู่ของพรมหรือเครื่องอยู่ของผู้สูงสุด ดังนั้นอาณาปานสตินั้นพระศาสดาตรัสบอกอน,นิสง์ไว้มากมายแม้แต่พระองค์เองก็ยังทรงใช้อานาปานสติจนกระทั่งตรัสรู้สิ้นอาสวะนี่คือวิธีทำให้เกิดปัญญานิวรห้าจะดับกามฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทธจะกุกุจจะวิจิกิจชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสว่าตัวนิวรหานั้นคืออกุศลาสีที่แท้จริงกองอกุศลที่แท้จริงคือนิวรหาน 5. และกองกุศลที่แท้จริงคือสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่เป็นกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง